ท่านั่งโคตรเท่อะ
ให้เห็นเพื่อผู้หญิงด้วยนะ หรือ
ว่าจะคิดไปเกินกว่านี้ เท่าที่มี ก็รู้ว่าดีนะ ได้แค่เธอแค่คำว่าเพื่อนรัก
มีอะไร
อยากดูแลห่วงใยเธอกว่านี้
ทุกวัน คำว่ารักเธอ เก็บไว้ข้างในใจ เก็บมันไปทุกถ้อยคำตัวมันจะทำ
ให้เธอและฉันต้องห่างกันไป
เก็บมันไว้อย่างนี้ รักของฉันได้เพียงแค่คิดใน ใจ
กลัวต้องเสียใจ
กลัวต้องเสียเธอ
รักแค่เพียงเท่านี้ ก็อย่างนี้ แค่ขอมีเธอต่อไป ไม่ต้องการให้เธอได้รับรู้ ว่าฉันกำลังแอบรักใครแต่จะคิดอยู่ในหัวใจ ว่าฉันรัก
ยัด
เก็บไว้ข้างในใจ เก็บไว้ทุกถ้อยคำเพื่อมันจะทำให้เธอและฉันต้องห่างกันไป
เก็บมันไว้อย่างนี้ รักของฉันได้เพียงแค่คิดในใจ
ก็พูดออกไป
ไม่เอาเขามาหรอก กลัวต้องเสียเธอ ดื้อก่อนดื้อก่อน เห็นพี่ชโลชาด้วยดูดิ
เอาไปเล่นด้วยเอาไหม
ฟังเพลงได้ เพลงที่สอง
เก็บไว้ข้างในใจ เก็บมันไ
ไปทุกถ้อยคำ
ก็มันจะทำให้เธอและฉัน
ร้องเพลงนั้นยังที่ ไว้อย่างนี้ รักของฉันได้เพียงแต่คิดใน ใจ
กลัวต้องเสียใจ
ไป รัก
เออ
ก็ยังดี แต่ของจะมีครับ ไม่ต้องการให้เธอได้รับรู้
เอาไปไกล
ว่าฉันรักเธอ
วันคืนวันคืน วันคืนที่เวียนวุ่นใจ
จะได้คิดอยู่ในหัวใจ ว่าฉันรักเธอ
สามครั้ง
ว่าฉันรักเธอ ว่าฉันรัก
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอีกเพลงนึง ที่ระลึก
ชอบเพลง ชอบเพลงแนวนี้
ร้องเป็นความ
เดี๋ยวกันพวกมีความหมายต่อ เขาหมดใจหมดกาย เราก็ยอมให้เขาได้คือกัน ของทางสองคน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงน้องความหักปานจือกับดักตักหัวใจ ตีนกับดักหักคนดี
ทำได้แค่รอ
พอแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอม
หัวใจ
พัง
ทางเล็ก
ตั้งตั้งหัวใจเจ้าของ แต่ได้กอดตัวเอง เจ้าก็เขาเขาก็เจ้า
ก็สอนอยู่เที่ยงนา เบิ่งเขายังผ่านไป
น้องบ่เคยมองยามสาบก็บ่อยากให้ ฮักเจ้าได้ ฮักเจ้าได้ได้ยินบ่ บ่แม่นมาว่าก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงกันได้ทันที เฮ็ดปานใด ที่ปานใดเจ้าก็บ่ว่าจา นั่งห้องนอนให้น้องสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยามสาบก็บ่อยากได้ ฮักเจ้าได้ ฮักเจ้า
ได้ได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่
คำแพ้ เสียงบ่มี